ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของ อำเภอพรหมคีรีครับ ตั้งแต่เราเข้ามา ในเขตอำเภอพรหมคีรีเราได้รับอนุเคราะห์จาก ท่านผู้นี้นะครับ
เป็นผู้ประสานงาน
<laughs> ครับ
กับผอ.
แล้วก็พาเราไป ชม
น้ำตก
น้ำตกพรหมโลกครับ ขอโทษครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพี่มนต์ครับในเว็บก็ลองชื่อพี่มนต์ตรงๆเลยครับ
นามสกุลนะครับ
นามสกุลโรจนะพัวพันธ์นะครับ
อ๋อครับ แม่ ยินดีมากเลยครับที่ได้มาเจอ
พอรู้ข่าวนักจักรยานมาผมก็ปุ๊บมาเลยพอรู้จากอาจารย์บัญญัติอาจารย์บัญญัติคนบอกแล้วพอเจอโกแดงมาด้วยเขาบอกผมว่าเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวผมปั่นเข้าไปรับ
<laughs> ครับ คือ ผมลงไว้ในเว็บว่า
ครับ
ขอแค่คำปรึกษาสำหรับ กลุ่มไม้คำวันที่จะผ่านมาทางนี้
ครับ
ในทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ใครก็ได้ที่เป็นนักจักรยานที่ ทราบว่าเราจะผ่านมาก็ความขออนุเคราะห์ว่าช่วย
เส้นทาง
ขอคำแนะนำในเรื่องเส้นทางและสถานที่ท่องเที่ยว ก็วันนี้ก็ได้เจอ คุณ
พี่มนต์
พิมลนะครับ เป็นที่เป็น
พอดี อาจารย์บัญญัติแกรู้ก่อนผมเองอาจารย์บัญญัติก็บอกว่าเดี๋ยวว่า
ครับ
ท่านให้มาที่นี่อาจารย์บัญญัติ
ครับ
แต่คนบอกผมเองอาจารย์บัญญัติเจอกันในสนามแข่งกันนะลงไป
ครับ
ร่วมกิจการไปแข่งกับเขาว่า
แล้วก็
แล้วก็ไปกิ้ง <laughs> ต่อหน้าสาวๆเยอะๆคนนู้นเชียร์คนนี้เชียร์ไม่รู้จักกันทั้งนั้นเลยว่าเอ้ยมาแล้วฮะผมบอกโอ้ยาดมมาด้วยนะจะเป็นลมแล้วโอ้ยก็รอบเดียว โละกุ้งเลยก็
แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกอากาศก็ร้อนนะและแกมีความพยายามมากเลยที่พาเรา
ลม
ให้ได้รู้ว่าน้ำตกพรหมโลกเป็นยังไงไอเราก็ สุดๆนะ
ข
โอ้วันนี้ร้อนก็ร้อนสุดๆแต่ว่า
ึ้นเลย ทางเข้า บิ่มมาขึ้นไปก็ไปได้หายใจคืดหน่อยนะตรงนี้มัน
ครับก็
มีก็สองระยะอยู่
ครับก็ขอขอบคุณมาตอนนี้เดินนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ